ปลาลูกคอกครับ อยู่ไกลๆนี่เองครับ ไม่รู้ว่าลูกคอกอะไรนะครับ ลูกคอกปลาช่อนเลยเปล่า ตัวอ่อนๆอยู่เลยครับ ไม่ไปไหนเลยครับ อยู่ตรงนี้ ไปแล้ว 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 นะครับ นู่นแล้วนะครับ เยอะครับปลาแต่ว่า ไม่ค่อยจะเห็นขึ้นนะครับ ปลาเยอะแน่นอนนะครับ แต่ไม่ค่อยขึ้น นี่ครับผมมายกสะดุ้งนะครับ แต่ ขาตั้งกล้องไม่มีนะครับ เดี๋ยว ต้องรอ เงินออกนะครับ เดี๋ยวค่อยซื้อนะครับ โอเค ก็แค่นี้แหละครับ ถ่ายให้ดู ลูกปลาช่อนนะครับ หรือว่าปลาลูกปลาลูกคอกนะครับ นิดนึงนะครับ ที่แรกไม่ได้ได้คิดนะครับว่า จะถ่ายเห็นลอยมาลอยมา <laughs> พอนึกได้เออถ่ายไว้ดีกว่านะครับ โอเค แค่นี้ครับ